พูดเยอะไปบางทีนะ
จริงๆจริงๆตัวเนี้ยก็พูดเยอะแต่ตัวเนี้ยพูดอยู่เรื่องเดียวแปดรอบ
เฮ้ยพี่ชอบนนท์นะแปดรอบอะทั้งคืนอะผมเดินไปตรงไหนแม่งก็เดินตามไปพี่ชอบเองเว้ยพี่ชอบเอง
อันนี้คือทำอะไรครับ
อันนี้ก็เสิร์ฟแรกเป็นสลัดตับกบครับ
เป็นผักสด
เบาๆใช่
เบาๆหมายถึงเราอะนะกินเบาๆเวลาเวลาชิมอะนะ ตอนนี้เชฟปองกำลังทำอะไรครับ
กำลังทำตัวให้เป็นประโยชน์ครับผม
โอเค
เฮ้ยมันด่าใครเลยอ่ะ
ตอนนี้ทำรีซอตโต้ครับผม
รีซอตโต้
ใช่
รีซอตโต้หลายๆคนจะไม่รู้ว่ารีซอตโต้นี่มีเพลงด้วยโตกิมิโตลาซันริซอตโต้ริซอตโต้ ริซอตโต้ริซอตโต้
นนท์ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร ทำอะไรบ้างนอกจากพูด
ให้ผมทำอะไรบ้างอ่ะเออมีอะไรผมทำไหม จริงๆอ่ะถ้าถามว่ามีไหมมีแต่ถามว่าไว้ใจให้ทำไหม
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
โอ้ยสวัสดีครับ
อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วที่เชิญมาเนี่ยคือจะเปลี่ยนพิธีกรทั้งเซตเลยด้วยใช่ไหมคะ
เออเปลี่ยนแค่บางคนฮะ
ยังยัง
ยัง
ยังไม่รู้ตัว
อ่ะถอดไวเลสเข้ามาถอดไวเลสเลย เมนูแรกของเราก็คือสลัดตับกบ
พี่โค้ดพี่โค้ดมองยังไงบ้าง
พวกคุณมีส่วนร่วมไหมสองคนนี้
ผมมีส่วนร่วมจานนี้อร่อยได้เพราะเมื่อกี้ผมกลัวริซอตโต้ไปแล้ว
คนละจาน
มันไม่มีอยู่ด้วย
จริงๆต้องบอกว่าในรายการน่ะเอ่อ อี พี กบเป็น อี พี ที่ผมกลัวที่สุดแล้ว อี พี กบเนี่ยเป็น อี พี แรกที่ผมต้องทำทั้งที่แขนหัก แล้วต้องทำในเชฟที่เป็น บ้านพี่เนย บ้านพี่เนยนี่ก็เป็นคนใหญ่คนโตของกูดเดย์ ครัวก็เก่งแขนก็ไม่พร้อมกบแม่งก็ไม่รู้จักว่าต้องทำอะไรเป็นเลยเป็น อี พี ที่ผมกลัวที่สุด
เพราะตอนได้มาได้ทั้งตัวเลยถูกไหม
ฝังใจที่สุดเลยหลังจากนั้นแบบ ผมไม่กินกบเลยนะเพราะว่าผมบนไว้ขอให้แบบทีมงานแบบตกนรกหมกไหม้
เดี๋ยวโอ้โห
เมนูนี้นะครับคือเมนูไข่ตุ๋นซึ่งได้ inspiration มาจาก อี พี หนึ่งที่เราได้เราได้วัตถุดิบเป็นอะไรนะไข่หรือมะพร้าวมะพร้าวเราได้มะพร้าว ผมก็เลยทำไข่ตุ๋นในมะพร้าว
ได้ต่อแรงบันดาลใจมาจาก อี พี หนึ่งของรายการ
เขาเรียกว่าสี่กษัตริย์เลยแล้วกัน
จะให้นนท์อธิบายนะครับว่าสี่กษัตริย์ต่างๆที่พูดมาคืออะไรบ้าง
สี่กษัตริย์กษัตริย์แรกคือกษัตริย์เดินดงนะครับโอ้นวลน้องแม่ทองนั่นคือกษัตริย์เดียวที่ผมรู้
จานที่อยากมีเปลือกโฟเรโรอยู่ข้างบน
ไม่ใช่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 เป็นทองคำเปลวจากวัดนวลจันทร์ครับอันนี้เราได้มา
NONTTANONT ไปเอามาให้ฮะ
หลวงพ่อฝาก represent เพราะว่ามีญาติโยมที่
มาบริจาค
แปะทองแล้วแบบอธิษฐานนานแล้วหลวงพ่อไปหยิบมาให้
แต่เนื้อไข่ตุ๋นเนียนอยู่นะ
เนียน
เนียนมากเนียนมาก
ไม่มีฟองอากาศใดๆ
อันนี้สุกด้วยอากาศนะฮะไม่ได้สุกด้วยเตาอบ
ยอมรับตรงๆเลยว่าตอนนี้อากาศในครัวนะขาดแต่อูฐอย่างเดียว ร้อนหลังมาก